ให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย JNC โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการท้าลองท้ารวยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็ได้อยู่กับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่เขาจะมาร่วมพูดคุยและก็แชร์ประสบการณ์กับเราเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มณีพันธุ์นะคะ ขอต้อนรับค่ะ คุณศิรวุฒิสุขพดุงค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
ก็เริ่มแรกเนี่ยผมจะถามเลยว่าเรารู้จักมณีพันธุ์ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็อยากให้เท้าความหน่อยว่า
อืม
ไปแนะนำกับคนหรือไปบอกต่อเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงกับมณีพันธุ์บ้างครับ
อ๋อก็คือต้องเท้าความก่อนว่า ตอนแรกเนี่ยผมก็ทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์
อืม
ครับผมแล้วก็มาคือเล็งเห็นว่าเกษตรกรไทยเนี่ยประสบปัญหาอะไรบ้างนะครับผมก็อยากแก้ปัญหาเกษตรกรที่ต้นเหตุและทีเนี้ย
ครับ
ผมก็เข้ามาศึกษาในตัวของมณีพันธุ์ทั้งมณีพันธุ์1มณีพันธุ์2เนี่ยแล้วก็ วันหนึ่งเขา พอรายการออกไป
ครับ
นะครับผมก็มีลูกค้าที่โทรกลับมาทาง call center เขาก็บอกว่าอยากได้ข้อมูลเชิงลึก
อืม
ทีนี้ทางทีมมาก็ส่งผมไป หาลูกค้าท่านนั้น ลูกค้าท่านนี้อยู่ที่คลอง13อยู่ที่ปทุมธานี ผมก็ไปบรรยายสรรพคุณอย่างที่ท่านอาจารย์ชนิรัตน์
ครับ
ได้บรรยายไว้ว่าใช้อะไรยังไงต้องยำฟางให้จมน้ำก่อนแล้วฉีดพ่น
อืม
เราจะช่วยลดเรื่องของข้าวดีดข้าวเด้งพวกนี้เราจะเพิ่มผลผลิตณวันนั้นมีชาวบ้านอยู่ประมาณ 2-3 คน
อืม
อืม
เขาก็นั่งกันเขาบอกว่าโอ้ยมันจะใช้ได้เหรอ
อืม
เป็นคำถามที่พูดขึ้นมามันจะใช้ได้เหรอโดนหลอกมาเยอะแล้ว
อืม
ครับ
อืม
ผมก็ด้วยความตัวผมเนาะผมก็ไป
อืม
ผมก็อุ้ย แล้วเขาผู้ใหญ่กันทั้งนั้นเลยผมก็เอาละครับพี่ในเมื่อผมมาวันนี้พี่ก็ลองใช้เขาก็แต่พี่คนที่เขาโทรมาเนี่ยเขาอยากใช้เ
อืม อืม
ค่ะ
ขาก็เอาไปลองใช้วันนั้นเขาเอาไป นาเขา20ไร่เขาเอาไปใช้
อืม
เป็น10แกลลอนเลยล่ะเพราะว่าเขาก็ไปให้เพื่อนบ้านอะไรด้วย
อืม
ปรากฏว่า ผมก็บอกพี่เดี๋ยวพอวันไหนว่านเนี่ย โทรหาผมนะเดี๋ยวผมจะไปดู
อืม
พอ2อาทิตย์ผ่านไปพอเขาเตรียมดินเตรียมอะไรเสร็จ เขาก็โทรหาผมบอกแชมป์ผมชื่อแชมป์
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยคุณแชมป์ผมว่านแล้วเนี่ยคุณมาดูหน่อยผมก็ไปกับเพื่อนผมพอไปถึงที่แปลงนาปุ๊บ ชาวบ้านเขาก็อยู่กันเต็มละเขาก็บอกไหนอ่ะที่บอกว่าดินดำดินดำไม่เห็นมันจะดำเลย
อืม
ผมก็นุ่งเกงขายาวแล้วผมก็ลุยลงไปในแปลงนาแล้วครับแล้วผมก็เอามือเนี่ยตักดินในแปลงนาที่เขาใช้มณีพันธุ์เนี่ยขึ้นมา แล้วพอขึ้นมาปุ๊บพอผมก็เห็นอีกแปลงหนึ่งไม่ได้ใช้ผมก็ไปตักดินอีกแปลงหนึ่งขึ้นมาเทียบให้เขาดูชาวบ้านก็บอกเออเนี่ยพี่ดำไหมชาวบ้านเออดำจริงๆ เขาก็ทีนี้ก็เป็นเหตุผลว่าเออทำไมใช้มณีพันธุ์แล้วถึงทำให้ดินดำ
อืม
แล้วก็มันเหมือนกับ มันมีแร่ธาตุอาหารในดินเพิ่มมากขึ้นนะครับผมจากอีกแปลงนาข้างๆที่เขาไม่ได้ใช้ก็คือผลคือสีเนี่ยแตกต่างให้เห็นได้ชัดเลยแล้วทีนี้วันนั้นผมก็กลับมา ระยะเวลาประมาณ3เดือนถึง4เดือน พี่คนเนี้ยเขาก็โทรกลับมาอีกบอกเออแชมป์มาดูผลผลิตนะว่าเออข้าวออกสวยมากแล้วข้าวดีดที่สำคัญคือข้าวดีดเขาลดไป 80%ได้ครับคือแบบทั้งแปลงนี่ไม่มีเลยผมไปเดินดูโอ้โหข้าวดีดหายเกลี้ยงและที่สำคัญคือขายของต่อได้อีกคือแปลงข้างๆไอ้ที่ผมไปควักดินมาที่ว่าไม่ได้ใช้อะครับ โทรสั่งเลยครับบอกพี่คนนั้นเอ้ยใช้อะไรทำไมข้าวถึง ได้ดีมากเขาก็โทรสั่งมณีพันธุ์ก็คือย่านนั้นนะก็คือเริ่มขายมณีพันธุ์
อืม
<laughs> ได้กว้างขึ้น
เพราะแค่เห็นดินดำเนี่ยนะ
ใช่ควักดินดำที่เห็นนะครับแล้วก็คือข้าวดีดเนี่ยลดลง
อืม
กี่วันคะคุณแชมป์ถึงจะเห็นว่าดินมันเปลี่ยนแปลง
อืม เยอะกี่วัน
ดินเปลี่ยนนี่คือ10วันนี่เปลี่ยนแล้วครับผม
10 วัน
ครับผม
ก็เป็นการเปิดใจครั้งแรกเลยของชาวบ้านที่พิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้มณีพันธุ์แล้วเนี่ยดินมันดำขึ้นจริงๆ
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะแล้วตอนหลังจากดินดำเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีก
ก็คือพอก็คือมันต้องเป็นมันเป็นที่นาสามแปลงติดกันนะครับแปลงแรกแปลงสองแปลงสามแปลงที่สองกับแปลงที่สามเนี่ยเขาใช้มณีพันธุ์
อ่าครับ อืม
อืม
แล้วพอ3เดือนเนี่ยพอข้าวมันขึ้นข้าวดีดมันหายไปใช่ไหมครับและไอ้แปลงตรงกลางเขาไม่ได้ใช้แล้วมันเป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดว่าอีแปลงตรงกลางเนี่ยข้าวดีดเพียบเลย
อืม อืม
อืม
อ๋อ
เขาก็เลยไปถามคนสองแปลงว่าเอ้ยใช้อะไรทำไมมันถึงไม่มีข้าวดีดอะไรขนาดนี้
อืม ครับ
อืม
แล้วเขาก็ ผ่านพี่คนนี้มาเออโทรหาว่าอยากใช้มณีพันธุ์บ้าง
อืม
แล้วเขาก็
ก็เลยได้บทสรุปมาเปลี่ยนมาใช้มณีพันธุ์ค่ะถามทางคุณธนินรัตน์บ้างก่อนนะคะ
เปิดใจครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
คือแล้วพอเราเปลี่ยนพอชาวบ้านตรงนั้นเขาเปลี่ยนใจมาใช้มณีพันธุ์แล้วอะหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างคะทุกคนก็ใช้กันหมดเลยหรือเปล่า
คือเกษตรกรเขาจะเป็นอยู่อย่างหนึ่งค่ะถ้ามีใครใช้ดีใช้ตามกัน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นผลแล้วเนี่ยคือเขาก็จะต้องแบบว่ามีการใช้แล้วเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตอนนี้ปัญหาข้าวดีดมันเป็นปัญหาระดับชาติต้องพูดอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็มันทำให้รายได้เขาน้อยลงเพราะว่าผลผลิตมันลดลง ค่ะเพราะนั้นก็ จากตรงที่ว่าได้ผลจาก1ราย2รายมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ
อืมค่ะแล้วนอกจากจะตรงเป็นตัวข้าวแล้วเนี่ยทางคุณแชมป์เนี่ยได้มีการไปแนะนำพวกพืชไร่พืชสวนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม
ก็พืชไร่ก็จะเป็นทั้งมณีพันธุ์หนึ่งและมณีพันธุ์สองครับผมแต่มณีพันธุ์สองที่ผมไปเจอก็เป็นเคสอีกเคสที่ว่า คือเกษตรกรต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนว่าเกษตรกรไทยนี่ค่อนข้างดื้อ <laughs> ค่อนข้างดื้อนิดนึงผมก็เอาผมก็ต้องหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหา
อืม
วิธีการทำให้เขาเปิดใจเขาให้ได้โดยอย่างมณีพันธุ์2เนี่ย
ค่ะ
ผมบอกว่า พี่ใช้มณีพันธุ์2คลุกกับปุ๋ยแล้วนะจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยอยู่ในดินเราได้นานขึ้นเป็นเดือนเลยเขาบอกอุ้ยเป็นเดือนได้ไงฉันใช้มา7วัน3วันมันก็หายไปหมดแล้ว
อืม
ทีนี้ผมก็บอกเอางี้พี่ไปเอาปุ๋ยเคมีนะครับบอกปุ๋ยเคมีมา2กองนะ แล้วผมก็เอามณีพันธุ์เนี่ยมณีพันธุ์2เนี่ยคลุกไปคลุกกับปุ๋ยเคมีเนี่ยกองแรกที่คลุกแต่กองที่2เนี่ยไม่ได้คลุกผมบอก
อืม
พี่ทิ้งไว้คืนหนึ่ง ทิ้งไว้คืนนึงแล้วมาดูผลว่าตอนเช้าเนี่ยมันเป็นยังไงสรุปว่าตอนเช้าเขามาแล้วเขาก็โทรหาผมบอกแชมป์ไอกองที่ไม่ได้คลุกเนี่ยมันเป็นน้ำละลายหายไปหมดเลยแต่กองที่คลุกเนี่ย
อืม
มันยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดปุ๋ยอยู่ก็คือมันจะช่วยเก็บรักษาปุ๋ยไว้ในดินได้นานขึ้นนะครับ
อืม
อืม
ผมและอย่างที่ลูกค้าที่ไปใช้ที่วังน้ำเขียวที่โคราชอันนี้เป็นไร่อ้อยไร่ข้าวโพด ปรากฏว่าหว่านไปแล้วเนี่ย ปุ๋ยอยู่ในดินได้เป็นเดือนยังเห็นเม็ดปุ๋ยนะครับผม
อืม
อืม
ยังเห็นเม็ดปุ๋ยอยู่เลย
ก็คือว่าเราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นก่อนว่ามันทำได้อย่างนั้นจริงๆเพราะว่า
ครับผม ใช่ครับ
บางคนพูดไปเนี่ยอาจจะไม่เชื่อว่าเอ๊ะมันจะทำได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่า
ครับผมก็ต้องหาข้อพิสูจน์ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างการทดลองอย่างที่ผมทำจริง
อืม
อืม ก็เป็นบทพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยมณีพันธุ์เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ
อืม
ดินมันดำมีความอุดมสมบูรณ์ของดิน
ๆครับ
โอ้โหอย่างนี้ก็น่าเชื่อถือแล้วก็น่า
ฮะ
เขาเรียกว่าน่าซื้อมาใช้
ครับผมก็คือ
อืม
ทดลอง
ทำให้เขาเห็นภาพเมื่อเขาเห็นภาพแล้วเขาก็จะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เห็นภาพแน่นอน
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างในเรื่องของตัวมณีพันธุ์ที่ใช้กับสัตว์น้ำค่ะทางคุณแชมป์มีอะไรจะเสริมไหมคะจากเมื่อกี้ที่ทางคุณศิริรัตน์ได้พูดทิ้งไว้
อืม
มณีพันธุ์สัตว์น้ำนี่คือหนึ่งเพออย่างเวลาพวกสัตว์น้ำเนี่ยมันจะเป็นการ เขาเรียกว่าขับถ่ายลงก้นบ่อแล้วเรา
ค่ะ
จะโดยทั่วไปเนี่ยเกษตรกรเขาจะปั่นอากาศเติมอย่างเดียวแต่เขาจะหาวิธีที่
อืม ทำความสะอาดอย่างเงี้ย
ทำความสะอาดบ่อเนี่ย
ครับ
ยากหาวิธีที่มณีพันธุ์เนี่ยจะเป็นตัวย่อย บำบัดใต้บ่อทำให้พวกขี้ปลาอะไรพวกนี้แบคทีเรียเนี่ย
แบคทีเรียอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
หายไป
อืม
ครับผมจะทำให้สัตว์น้ำเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นกินอาหารได้เยอะขึ้นแล้วก็ออกซิเจนในน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นครับผม
อื มก็คือตัวมณีพันธุ์เขาไปช่วยตรงนั้นด้วย
ครับผม แล้วก็จะมีตรงที่ เป็นระบบบำบัดของโรงงานอุตสาหกรรมครับผม
ค่ะ
ระบบบำบัดของโรงงานอุตสาหกรรมก็จะใช้จุลินทรีย์ในการบำบัดน้ำเหมือน
อืม อืม
อืม
กันตัวมณีพันธุ์สูตร5เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการบำบัด อย่างโรงงานที่ผลิตพวก อาหารกระป๋องพวก
ค่ะ
เป็นผลิตพวกมันสำปะหลังโรงมันอะไรพวกนี้เขาจะมีระบบบำบัดก็จะ
อืม
เอาไอ้ตัวมณีพันธุ์สูตร5ที่บำบัดน้ำเนี่ยไปช่วยในกระบวนการของระบบบำบัดก็ใช้ได้เหมือนกันครับผม
ต้องคือใช้ได้เหมือนกัน
ครับผมในบ่อขยะก็ใช้ได้ครับผมจะช่วย
โอ้โหก็เรียกว่าอเนกประสงค์เลยค่ะทีนี้ก็อยากจะให้ทั้งสองท่านนะคะได้ฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวมณีพันธุ์นี้กับคุณผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ
ครับผม
อืม
เริ่มจากคุณแชมป์ก่อนก็ได้ค่ะ
ก็คือ วันนี้นะครับ ผมเล็งเห็นว่ามณีพันธุ์เนี่ย ตอบโจทย์ของเกษตรกรได้ ก็อยากให้เกษตรกรไทยทุกท่านนะครับ หันกลับมามองถึงสมัยเมื่อปู่ย่าตายายของเราว่า ทำไมสมัยก่อนเราถึงไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยแต่เราถึงอยู่ได้ วันนี้เราเอามณีพันธุ์เนี่ยกลับคืนสู่ ธรรมชาติแล้วให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ
อืม
แล้วเราก็จะได้ผลผลิตที่มาจากธรรมชาติโดยตรงครับผม
อืม
ค่ะ ก็เรียกว่าใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาตินั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ คุณชนินรัตน์ค่ะ
ก็อย่างที่น้องแชมป์บอกไปนะคะเพราะว่ามณีพันธุ์เนี่ยอยากจะบอกว่าจุลินทรีย์เนี่ยเป็นของคู่โลกใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของจุลินทรีย์เนี่ยเราอยากจะบอกว่าตรงไหนที่มีจุลินทรีย์นะคะตรงนั้นเนี่ยจะเกิดความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะในเรื่องราวของดินนะคะเพราะว่ากระบวนการสร้างปุ๋ยมันเกิดขึ้นได้แล้วก็อย่างที่น้องแชมป์เขาพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของระบบธรรมชาตินะคะณเวลานี้การเกษตรของเราเนี่ยเราทำเรื่องธรรมชาติแล้วเรากำลังเอาผลประโยชน์จากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยการคืนธรรมชาติสู่แผ่นดินเนี่ยมันก็คือจะให้ความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเอาประโยชน์จากธรรมชาติมาแล้วเราก็ควรที่จะเติมเต็มนะคะอะไรกลับคืนให้เขาเพื่อที่จะทำให้ความยั่งยืนมันเกิดขึ้นกับเรานะคะก็คือเรื่องของการฟื้นฟูโครงสร้างดินแล้วก็ฟื้นชีวิตของพวกเราให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ให้พ้นจากโลกของสารเคมีมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่พอสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะค่ะ
อืม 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 โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยที่มาให้ความรู้เราเพิ่มเติมในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจผลิตภัณฑ์มณีพันธุ์ของเรานะครับก็โทรมาเลยนะครับ029755858
ค่ะ และเห็นว่าเมื่อกี้นะคะ ลืมนิดนึงเรามีโปรโมชั่นด้วยสำหรับ
โปรโมชั่นอืม
ค่ะ
แฟนๆรายการท้าลองท้ารวยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะวันนี้
โปรโมชั่นของมณีพันธุ์นะคะก็เป็นพิเศษอีกแหละสำหรับแฟนๆของรายการท้าลองท้ารวยนะคะเราก็จะมีถึงวันที่31มกราเลยเป็นการต้อนรับปีใหม่นะคะก็มณีพันธุ์1เนี่ย1แกลลอน5ลิตรนะคะเราแถมมณีพันธุ์2 1ถุงนะคะแล้วก็ถ้าใครสั่งมณีพันธุ์2 5ถุงเราแถมให้อีก1ถุงอันนะคะอันนี้คือเป็นพิเศษเลยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับแฟนๆรายการท้าลองท้ารวยโดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ยังไงคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็โทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ www นะคะ world-jc.com ค่ะ อีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ www.coin.co.th ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับแฟนๆรายการท้าลองท้ารวยนะคะ วันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันนิดนึงค่ะ ตอนนี้ค่ะรายการของเรานะคะจะย้ายการเปลี่ยนออกอากาศช่องค่ะ ไปที่ช่อง JCTV นะคะ ทางช่อง 183 แทนค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ เราทั้ง 4 คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ